วันจันทร์ที่ 8 วันจันทร์ที่ 8 เมษายนวันนี้ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมกาญจนาภิเษก เฉลิมพระเกียรติจังหวัดอุบลราชธานี เป็นกิจวัตรประจำ ที่ครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมกาญจนาภิเษกเฉลิมพระเกียรติจังหวัดอุบลราชธานี ในตอนเช้าท่านก็จะออกรับบิณฑบาต ปฏิบัติกิจ เช้าจริงๆก็ 3:30 ตื่นขึ้นมาสัญญาณระฆังตื่นแล้วก็ทำกิจวัตรสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาเจริญจิตภาวนา อันนี้คือ บรรยากาศและกิจวัตรที่ ครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัติธรรม ที่ออกจากวัด มาทุกจังหวัดนี่หลวงพ่อนี่มาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เดินทางมาไกลมาจากเชียงรายก็มี <coughs> มาทำกิจกรรมร่วมกัน นี่คุณแม่ของเราคุณแม่นักปฏิบัติ ช่วยการช่วยงานทุกอย่างปฏิบัติธรรม อายุ ใช้ไปหมดเยอะแล้วใช้อายุเปลืองมากเลยนะคุณแม่เนี่ยฮะ76แล้วใช้ไปแล้ว76โอ้ เอ๊ะทำไมใช้อายุเปลืองกันจังเลยเนี่ยฮะ <laughs> นี่คุณแม่มาปฏิบัติธรรมแม่ขาวแม่ชีนักปฏิบัติ นี่แม่นี้เดินสายปฏิบัติเลยนี่ ไปปีหนึ่งเป็น100 วัดเลยนะนี่ <laughs> ไปปฏิบัติ
11 ปี
ปีนี้ได้กี่วัดแล้วปีนี้
24
โอ้24แล้วปีนี้โอ้
ปีกายก็30
โอ้ปีกายนี่30โอ้เก่งเก่ง
11
ฮะ
ปี 199
กี่ปีนะ11 ปี
11 ปี
109เท่าไหร่
199 วัด
199 วัดแล้วที่เดินสายไปปฏิบัติธรรมทุกที่โอ้สาธุอนุโมทนานี่คุณแม่เนี่ยโอ้นี่มาร่วมปฏิบัติด้วย นี่แม่มาปฏิบัติอ้าวนี่คุณแม่นี่ยังหนุ่มๆอยู่นี่นี่ <laughs> อ้าวดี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 นี่ได้กำไรเยอะนะ ถ้ามาปฏิบัติตอนอายุน้อยๆเนี่ย <coughs> ถ้าสมมติว่าแม่เราเนี่ยอายุ70เนี่ยโอ้ได้เสบียงบุญเยอะนะนี่เขาเรียกว่าสั่งสมเสบียงบุญ ทักทาย นักปฏิบัตินี่คุณพ่อมาปฏิบัติธรรมด้วย นี่ หัวใจนักปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมกาญจนาภิเษกจังหวัดอุบลราชธานี อันนี้ก็มาร่วมปฏิบัติธรรมกัน เดี๋ยวไม่ไปรบกวนเพื่อน ถ่ายอยู่ไกลๆถ่ายอยู่ไกลๆนี่แม่นี่โอ้ยังเล็กๆอายุ13ปีนี่เอา อันนี้สาธุสาธุ อายุ13ปีนี่สั่งสมบุญไปเรื่อยๆเด้อ เก่งมากเก่งมากเก่งจริงๆคนนี่งามทั้งกายงามทั้งใจนะคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้านะ <laughs> งามทั้งกายงามทั้งใจ หัวใจนักปฏิบัติธรรมตอนนี้ก็ถ่ายบรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่ครูบาอาจารย์ที่ผู้ปฏิบัติธรรม มา ร่วมทำกิจกรรมร่วมกันในตอนเช้า ตักภัตตาหาร <coughs> ออกรับภัตตาหารก็จะมีครูบาอาจารย์ไปตามลำดับนะครับ อาหารก็พอได้ฉัน <coughs> หลังจากนี้เราก็ไปนั่งฉันร่วมกัน ฟังธรรมบรรยาย ในขณะที่ฉันเราก็ฟังธรรมะบรรยาย ในขณะที่เราพักผ่อนเราก็พิจารณาธรรม พูดว่า <coughs> หายใจเข้าออกเนี่ยมีแต่ธรรมนะครับ มีแต่ธรรมะ มีแต่หลักการปฏิบัติ การข่มจิต การชำระจิตเนี่ยครับ นักปฏิบัติธรรมนะครับ โมเมนต์มุมดีๆของนักปฏิบัติก็ยังมีอีกเยอะ นะครับ โอเค คลิปนี้ นำ บรรยากาศในการปฏิบัติธรรมในภาคเช้าทำกิจวัตรร่วมกันพิจารณาอาหารใน ตอนเช้าๆที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมกาญจนาภิเษกนะครับ ให้ทุกคนอนุโมทนาบุญร่วมกันเด้อตอนท้ายคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วก็ ให้ทุกคนได้มีส่วนแห่งบุญกุศลนี้จงด้วยกันทุกท่านทุกคน อนุโมทนาสาธุ